สิ่งเดียวที่มันติดอยู่ในตัวนุกไปที่ไม่มีใครจะสามารถเอาออกไปได้ก็คือความเป็นตัวเองเขาตกหลุมรักในความที่ ไม่รู้ก็ไม่รู้ อันนี้ไม่เคยกินก็ไม่เคยกิน
อืม
บางอย่างของแบรนด์เนมไม่รู้จักก็ไม่รู้จักจริงๆใช่ครับมันเป็นความธรรมดาที่มันแฝงด้วยความพิเศษในนั้น
เคยทะเลาะกันบ้างไหม
ไม่มีไม่ค่อยทะเลาะกันแต่ส่วนมากแบบ นุกมันชอบงอนเวลาแบบ น้อยใจไม่ได้ไปกินข้าวด้วยอะไรแค่นี้
ฮะ
ใช่ครับ
งอน
แบบอุ้ยทำไมไม่ไปกินข้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนรอบล่าสุดนัดไปกินข้าวชวนไปกินข้าว
อ่า อ่า
แล้วไปไม่ไปไปเบี้ยวมันไปบิดมัน
อ่า
งอน
ไม่แต่เราเบี้ยวเขาเราบอกเขาก่อนไหมหรือว่าโทร
ก็บอกใกล้ๆเวลาผมบอกเลยไม่ไปแล้วนะ
เอ้า สมมุตินัด5 โมงบอกกี่โมง
ก็บอกแล้วประมาณ 4:30ครับนุกงอนแบบ หน้ามันจะบูดๆไม่ค่อยพูด
เออ
ถามว่างอนไหมก็ไม่ได้งอนแต่หน้าบูด
ไม่งอน
เออ
เออ
ใช่
แล้วเวลาง้อเราต้องง้อเขาไหม
โอ้อยู่ดีๆมันก็หายเอง
เอาก็ง่ายสิ
เดี๋ยวก็เลี้ยงข้าวก็ได้ก็
แล้วเราไม่งอนเขาบ้างเหรอ เหรอ
มันจะมีแบบ ช่วงแรกๆเลยที่มันไปไม่ชอบลูกโป่งไม่ชอบเสียงลูกโป่งอ่ะ
เออ
เอาลูกโป่งไปบีบใส่ข้างหู ไปก็เลยไม่คุยกับมัน แค่นั้นงอนไม่อยู่ดีมันแตกไม่ชอบลูกโป่งแล้วลูกโป่งมันทำไมมันก็มาบีบใส่ข้างหูปัง
คือถ้า แอดเอาปั้งเลยเหรอ
ได้ครับ
ไม่คุยมันเลย
ไม่คุยเลยแล้วก็ไม่มีเหตุผลอะไรด้วยแบบ
มีเหตุผลนะมีแล้วก็คือมันแกล้งเราไง
เออใช่ใช่ลืม
เออ เราหายงอนยังไงอ่ะ
หายเองเหมือนกันครับ
คู่นี้ดีเนาะ เออคู่จริงต่างๆที่ดูอยู่เนี่ยน่าจะเอาไปเป็นตัวอย่างนะฮะ
อ่า
งอนแล้วก็หาเองกันบ้างจะได้ไม่เหนื่อย
อ่า ใช่หรือว่าจะเหนื่อยกว่าเก่าก็ไม่รู้ครับอ่า
เนาะ
โทษขอโทษครับ
โอเค